Believe the time is always forever and I always be here.
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับรายการชิงอนุสตูดิโอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น game GTA TARO นะครับ GTA San Andreas ในเซิร์ฟ TARO นะครับ โอเค วันนี้เรามีภารกิจที่มีชื่อว่า เราจะไปปล้นกันครับ ไปปล้น ไอเขาเรียกว่าไปไปปล้นแบบ อ้าวอ้าว ไปปล้นแบบ ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะมา มาดักรอดักรอไอ้พวกมันดีฟรถอ่ะ <laughs> จนปล้นภูเขานั่นเองนี่มันมาแล้วดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดักมันตัวนี้แล้วกันเอ้ายิงยิงจ่อย มึงมามึงมาเจอกูใครมาเจอกูนี่กำลังลงมาครับดิ ดูในแบบครับดูในแบบแบบแบบโอ้ยเจอกู กูคือโจรปล้นภูเขาเว้ยไอ้สัส โอ้ยดีไปตายเจอคิด เอ็ม สิบหกกูหน่อยเอ้ยมาแล้วเนี่ย จอดยาจอดยา เดี๋ยวเอารถขวางไว้ก่อน โอเคครับก็เดี๋ยวเอารถเอารถมาขวางไว้ก่อน เอ้ยมาอีกแล้วสองคันเอ้ยไอ้เหี้ยไม่ทันไม่ทันการละเดี๋ยว โอเคเฮ้ยมา เนี่ยจอดยาจอด โอ้ยิงไหมไอ้เหี้ยนะยิงไม่แม่นเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอารถมาดักไว้ก่อนเดี๋ยวมึงต้องตีโค้งไปทางไหนสักไอ้ เดี๋ยวกูจะดักยิงที่ทางโค้งเลยแหละ อ่า เอ๊ มาแล้วอ๋อโอเคมึงชนรถกูกูว่าแล้วมึงต้องชนรถกูมึงมึงไอ้สัส มันมีโปรมีโปร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีโปรครับ เซิร์ฟมีโปร นี่กูก็โดนโปรยิงตายไปเป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะโอ้โห มึงได้ออกคลิปกูนี่มึงดังแน่เลยไม่ได้มึงได้ออกคลิปกูนี่ไอ้โอ้โหแหลกแหลก มันมันแหลกอย่างนี้ครับโอ้โห เดี๋ยวผม ขอตัดคลิปก่อนนะท่านผู้ชมมันแหลกมากเลยครับอ่าครับเอาแล้วครับก็ตัดมาจากเมื่อกี้แล้วจากเมื่อกี้นี่โดนโปรฆ่าตายแล้วมันแหลกครับ โอเคเราจะมา มาก่อการร้ายกันต่อ จะเป็นโจรดักภูเขานั่นเอง เดี๋ยวกูต้องหาทีมงานมาปล้นด้วยกันแล้วมั้งเนี่ย ด่านนี้มันเป็นด่านที่เขาเรียกว่าเป็นด่านที่ยากนะ อ่ามาแล้วมาแล้วหนึ่งคันกูกูดักยิง เจ้ายาเจ้ายาเจ้ายา ไอ้เหี้ย เอาใครจะมาอีกครับนี่กู กูรอตรงนี้แหละกู ด่านนี้มันชื่อว่าด่านอากินะนะยิงยิงโอ้โดนลงรถโอ้โหเฮ้ยมาเอากับกูละ อ้าตายโอ้มันไม่ดิฟไม่ดงไม่ดิฟเลยมันฆ่ากูเลย ไอ้สักเอ้ยเอาไปกูไม่ยอมกูไม่ยอมครับอ่าก็มากันอีกแล้วนะครับเมื่อกี้ตายไปแล้วครับโอ้โหไม่ยอมครับครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายกูต้องปล้นรถไอ้พวกนี้ให้ได้ครับ พวกมึงดิฟกันใช่ไหมมึงมึงไปดิฟ มึงจะเอาฉายากันไหมเอ้ยยิง ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนใครเลยวะ เฮ้ยยิง โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยยิงยิงโดนยามันก็ยังดียิงไม่โดนเหี้ยอะไรเลย โอ้แย่มากนะเดี๋ยวกูเอารถมาขวางทางไว้ก่อน เดี๋ยวกูคือโจรปล้นภูเขา ผู้โหดร้าย นี่ เอ้กูเจาะยางมึงตายเลยมึง โอ้มามาดักคนเดียวมันมันไม่ work มันต้องมาเป็นทีมงานนะผมว่าเลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรมากเนี่ยเดี๋ยวยิงไอ้นี่ก่อนมันกำลังมาเนี่ย นี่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 กำลังมาโอ้ลงมาถึงแล้วครับ ตั้งปืนรอแล้ว เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิง โอ้โหเฮ้ยโอ้โห เย้ นี่ตายดูจอขวาแล้วรถระเบิดตาย โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะจบเลยพี่นี่ครับก็มาหากวนคนเล่นเฉยๆนะครับ โอเคก็ฝากกด subscribe กดไลค์ครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันต่อไปเลยครับสวัสดีครับ